บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
นะก็ได้มีการออกมาตรการต่างๆนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้ทาง ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในได้ได้ได้ชี้แจงมีหลายหลายประเด็น แต่ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีมีอยู่เรื่องเดียวที่ต้องกลับไปทบทวน นะครับจะจำไม่ได้
แต่แต่เห็นท่านโฆษกบอกว่ารัฐบาลตั้งเป้าว่าให้ได้หมื่นห้าพันบาทต่อตัน
ก็เราต้องตั้งเป้าให้ได้ราคาที่ สูงที่สุดที่เราจะไปได้อยู่แล้วครับนะครับ
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นการที่แบบจะลดความตกหมักเขาบอกว่าข้าวรัฐบาลเราขายได้โลละห้าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวนะให้หมื่นห้าพันทุกข้าวหอมมะลิป่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณตาไม่จบเดี๋ยวกลายกลายเป็นข้าว ข้าวขาวข้าวปกติไม่ใช่ ข้าวหอมมะลิแต่ว่าเมื่อเช้าทางท่านธรรมนัสท่าน ท่านรัฐมนตรี ท่านรองธรรมนัสรัฐมนตรีเกษตรท่านก็บอกว่า แนวโน้มของราคาข้าวหอมมะลิเนี่ย ดีขึ้นครับ ตอนนี้ประมาณหมื่น หมื่นสามฮะ
ข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวนานะคะ นายกรัฐมนตรีเตรียมนั่งหัวโต๊ะตั้งคณะกรรมการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในเรื่องของราคาข้าวซึ่งตอนนี้ข้าวหอมมะลิทะยานพุ่งไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาและล่าสุดทางกระทรวงพาณิชย์นะคะเตรียมที่จะชงสามมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเพิ่มเติมตั้งทีมคณะกรรมการนะคะนบขแล้วก็ลุยมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างต่อเนื่องและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมกระทรวงการคลังเตรียมที่จะชงในส่วนของโครงการคนละครึ่งพลัส หนึ่งจุดห้า แจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ต่อรายไม่เกิน สองพัน บาทและกลุ่มนี้สามารถถอนเป็นเงินสดกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศนะคะนายกรัฐมนตรีเตรียมนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในการชงช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาต้องบอกว่าตอนนี้ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวราคาข้าวเริ่มที่จะดีขึ้นส่วนมากจะเป็นข้าวหอมมะลินะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันแล้วค่ะคุณผู้ชมลุยช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาและในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เตรียมมาตรการล่าสุดสามมาตรการใหม่เลยนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะอย่างไรก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาและไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับรอบเก็บตกกลุ่มตกหล่นได้โอนตรงเข้าบัญชีจากทางธนาคารธกสแล้วใครได้รับการโอนเงินร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะนอกจากนี้นะคะกระทรวงการคลังเตรียมที่จะชงมาตรการแจกเงิน สองพัน บาทให้กับร้านค้าที่มีการ upskill ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสหรือว่าโครงการคนละครึ่งพลัส หนึ่งจุดห้า ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งท่านดรเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะในการเติมเงินให้กับพ่อค้าแม่ค้าผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสที่จะเข้าร่วมโครงการในการเพิ่มทักษะแล้วก็ในการเติมเงินให้กับร้านค้ารายละไม่เกิน สองพัน บาทในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กลุ่มนี้สามารถถอนเป็นเงินสดแล้วก็กดเป็นเงินสดได้ด้วยนอกจากนี้กระทรวงมหาดไทยค่ะจะมีการเสนอจากกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.
เสนอให้ครม.ปรับแผนในการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมอีกนะคะ อยู่ที่ เก้าพัน บาทที่ได้รับไปก่อนหน้านี้สำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมมากกว่า สามสิบ วัน ซึ่งจะได้รับการเยียวยาแบบขั้นบันไดก็คือ สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน แล้วก็มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั่นเองค่ะ แล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาพี่น้องประชาชนผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองมาแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของเฟสสองเนี่ยจะเริ่มชงเข้าที่ประชุมครม.ประมาณเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็จะแจ้งพี่น้องประชาชนให้ลงทะเบียนนะคะ ประมาณเดือนธันวาคมนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็สามารถใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังประมาณเดือนมกราคมแต่อย่างไรก็ต้องรอติดตามจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งถึงรายละเอียดที่มีความชัดเจนค่ะ
อันนี้เสน่ห์ของคนละครึ่ง plus อย่างที่ท่านปลัดบอกครั้งนี้เป็นครั้งแรก ทำไมถึงชื่อคนละครึ่ง plus plus เพราะว่าคนคิดว่าโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ย จะเป็นแค่กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น วันนี้ต่างประเทศที่ผมกับท่านนายกไปที่เอเปกมานะครับผมไปเจอนักลงทุนที่สิงคโปร์มาเขาชื่นชมโครงการนี้มากไม่ใช่ช่วยเฉพาะโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแต่มันได้ผลยาว ได้ผลยาวคือ ทุกประเทศตอนนี้เนี่ยที่ไปประชุมเอเปกธีมหนึ่งของเอเปกก็คือว่า ทำยังไงให้คนประชาชนของชาตินั้น ได้มีความรู้ทักษะเรื่องดิจิทัล ให้รู้ ให้เก่งขึ้น เพราะโลกยุคใหม่เนี่ยจะต้องเข้าไปสู่โลกดิจิทัลใช้ดิจิทัลให้เกิดประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยอันนี้ก็คือเป็น key หลักของ ทีมทีมเอเปกเมืองไทยเราเอาเรื่องคนละครึ่ง plus ไปโชว์เขาถึง ประทับใจว่าเราใช้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเนี่ยแต่แฝงไปด้วยการพัฒนาทักษะให้คนไทยในระยะยาวพ่อค้าแม่ค้าต่อไปจะได้ขายได้ตังค์ขึ้นกำไรได้มากขึ้นและเอาดิจิทัลมาใช้ช่วยทำให้ขายของได้ดีขึ้นนะครับเฟสสองวันนี้เนี่ยท่านนายกมีนโยบายชัดเจนครับว่าให้ทำแน่ วันนี้ก็กำลังคุยกับท่านปลัดแล้วก็ทางสำนักงบประมาณก็คงต้องมาดูว่าวงเงินจะเป็นเท่าไหร่อยู่ในขั้นตอนการออกแบบแต่มีแน่ๆส่วนหนึ่งของการทำคนละครึ่ง plus ที่ฝั่งร้านค้าวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่าเราต้องการเอา ความเห็นของพ่อค้าแม่ค้าที่ผ่านมาเราให้เฉพาะฝั่งผู้ซื้อเนาะ วันนี้เราให้ฝั่งผู้ขายด้วย เราจะเอาส่วนนี้มาออกแบบด้วยนะครับมีแน่ครับคนละครึ่ง plus เฟสสองอาจจะมีทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายมกราแน่นอนครับ
ทั้งทั้งทั้งคนละครึ่งทั้งบัตรคนจน
มกรา ใช่ครับใช่ครับแน่นอนครับ
และนอกจากนี้ในวันที่หนึ่งธันวาคมพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ นอกจากการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสจะได้รับสิทธิมาตรการในการช่วยเหลือแล้วนะคะ กลุ่มนี้นะคะไม่ต้องลงทะเบียนรับเงินอย่างต่อเนื่องส่วนจะเป็นวงเงินเท่าไหร่เรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่แน่นอนในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ วงเงินที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาทเพิ่มเข้าไปอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท รวมจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะได้รับสิทธิ์ในเดือนธันวาคมตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคมส่งท้ายปีให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ นี่คือมาตรการดีๆจากทางภาครัฐที่นำมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ